กูไม่ได้ว่าไม่เหมือนกูว่าเต็น
อ๋อ น้องพูดบ่ได้ว่าไม่เหมือนน้องพูดว่าหยัง
ว่าจะเตียน
เพราะว่าประแจตากผ้า มื้อเช้าเห็นหมอกหลายหลาย
เด็ก
หมอกเต็มเลย
แดดออก
หมอกกำลังสวยเลย
แม่มามันแหนมปวดหัว
แม่พูดบัดนี้
บรรยากาศเช้าๆจากที่ลงไปเก็บสายบัวจากพี่น้อง ไปกับสาวเพนเหมือนเดิมกับน้องพุธหันมาเบิ่งกล้องเลยลูกรอบอ
สวัสดีครับแม่ลูก
โอ้ยลูกชายรอขนาด เวลาเก็บสายบัวแล้วดอ
ใหญ่บ่
สายบัวกันเลย ปากโคนไหน อีกาไอโซ
ไข่หอยบอจ้า อุ้ยหอยเชอรี่พี่น้อง
อุ้ยมันหน่วยใหญ่แท้
มาตูบกันนี่นั่น
เอามันตูบการบ่ลูก
ถุงก็บ่เอามา
สวัสดีจ้าพี่น้องสมัยมือกระเทยบ้านนอกคือเก่าจ้ามันสิพาพี่น้องมาเก็บสายบัวจ้ะแต่เสาเลยมากับเสาเพ่นมื้อนี้เสาเพ่นบ่ลงค่ะ เสมอจะลงเองเด้อจ้าพี่น้องจ้า สายบัวกับสายบัวล่ะ สวยไหมคะ
ระวังกันจะแกกัดเด้อ เด้อแขมันรูดน้ำเลิกเลิกกินนั่น
ระวังแขกไก่แม่เหมยเด้อ
แล้วเท่าแข
แล้วลูกแขมันรูด สูงสูง
แขกมันรูใส่ละลูก
มันรูดบนน้ำสูงสูง
ไลโนแข
สายบัวที่งามเธอ
งามเฮียงพ่นน้ำให้งาม
เป็นธรรมปาจานที่เวทอีหลีเจ้าของมันจะใส่บ่ ตัวใหญ่ขนาดนี้นะ
ของบ่อยู่
ใครเราเป็นคนใจ
พอดีเราไปแกงใส่สายบัว
จ้ะ เอาสมีข้อดิ
พอละค่ะ เบ็ดเขายังไว้ดนแล้ว
เห็นบ่
โอ้ยสวยงามมากค่ะ
สวยไหมคะ สวยสะพรั่งไหมคะ
งามหลายงามหลาย งามงามงาม
แม่
เบ็ดดนมาบอก
แม่เหมย
ดนแล้วยังวะ
เอากล่องมาบักทีลอง โอ้ยงามให้พี่น้องสายบัว ดอกบัวสวยๆจ้าอู้ยงามบรรยากาศสวยมากเลยค่ะ เก็บไปหลายพี่น้องเก็บไปแต่พอกินจ้ะงาม ตะเวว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  ตะเววตะเววตะเวว
มันไงจะมาหดหยัง
ขึ้นหดขวนสวนเรา
ใส่เสื้อขาวมาลงน้ำอีบ้า
เอาน้องไปทางผุนเลยเดี๋ยวบอก เขาจะไปทางผีเลย
ใช้เกิดมึง
เกือบพายุน้ำโต
มันสิไปเหยียบน้ำ ไปหยังทางหุ่น
เดี๋ยวทายสายบัวให้เบิ่งก่อน มันงามอ่ะ
บักเลยอ่อนเน่าขนาดเลยมึงนี่
เดี๋ยวเอาโลนนังหนาเลย
โลดบ่ได้ที่มัน
แม่เลือดออกด้วย
หมดหัวอาหารจะหาสอบเฮาก็ขึ้นไปนึง
ไปเก็บสายบัวมาแล้วจ้ะพี่น้อง
สอบละ400มันตก
กำลังเตรียมจะแกงใส่ปลา
ไปกินกันพอดี
ปลาหยังแล้วนี่พี่น้อง
ก็ขึ้นไปนึง
แกงสายบัวใส่ปลาเข็งจ้ะปลาหมอ
ใครไม่ไปช่วงนี้ก็ไปกินตรงกลางพอดี
ปลาเข็งมันใหญ่ไว้ใหญ่ไว้ก็ปลาดุกปลาดุก น้ำคุณ
อันนี้แม่ครัวของเราพี่แม่ครัวพิเศษนะจ๊ะ
เห็นบ่ปีกายมานี่ตัวลอยอยู่
คัน
น้ำคุณ
บ่เคยกันหัวอาหารก็ไม่หมุนเอาน้ำออก
ร้านสาวจ้า
บ่ปลาเข็งบ่ปลาเข็งมัน
มันคือปลาดุก
ปลาดุกมันคุณเนี่ยมันเล่นน้ำ
เออ น้ำสีเขียว
น้องพรจ้ะร้านสาวมาอยู่นำ
ปลาดุกมาเล่นมัน
เฮ็ดกับข้าว
เล่นดิน
พร
เอาปลาตบมาใส่ที่หลังมันน่ะ
คือเก่า
บ่มันกับน้ำมันก็
สวัสดีท่านผู้ชมเลยพร
โอ้ยซอยน้ำพัดตกเต็มไปเบิดอยู่หัวเฮือนเฮานั่นอยู่คดนั่น
น้องพรคนสวยจ้าร้านสาวคนสวยจ้าร้านสาวผู้เดียวจ้า
ห้องไว้นั่นเด้ข้องคน
พี่แกงสายบัวจ้ะแกงสายบัวใส่ปลาเข็ง
เปิดแล้วมามันก็ดำแล้ว
ขี้ต้มกับบุกเลิกหนึ่ง
ปลาหมอตัวใหญ่
พักตกตะถีบไปหอดดา
ๆ import มาจากสาเสี่ยงโจด้วยพี่น้อง
การซื้อได้ครับ
ปลาหมอนี่สั่งมาจากสาเซียงโจจ้ะ
เพิ่นบอกว่าไผต้องการซื้อได้
คนเจ้าของเพิ่นนั่งเลี้ยงลูกอยู่
เดี๋ยวสิขายเหลืองข่อยครับ
เจ้าของปลาหมอจ้ะเจ้าของปลาเข็ง
ขายอยู่โลละ50
เอาอีกวนตีนให้อีพอเอ้ย
โลละ50ไปไหนได้มันเอาเลยท่าน
โอ้เราหาจะพอขายด้วยว่ามันตัวใหญ่
พ่อขายผู้สื่อนะ
9 บาทพอแล้ว
200ก็พ่อขาย
แต่ว่าราคาเบสิก100ถึง120นี่120เบอร์นี้นี่เฮาว่า
แล้วจะขาย150
เบอร์นี้120ก็ขายได้มันตัวใหญ่แห้งไหม
มันไปซื้อดอก150กว่า
มันใหญ่กว่าในตลาดอีก
สามตัว
มันยังก็ตลาดไม่ก็ถือคือเก่า
3ตัวโลเนาะ ตัวนี้3ตัวโลสอง
โลทอง
เดี๋ยวตามเบิ่งนะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวใส่บัวจนจ้ะ
ขาย ตัวนึงพอซื้อ
ว่าเราจะมายืมใจเว้ยเฮ้ยเปิด
ตำพริกแกงก่อน สากตัวนี้ใหญ่เว้ย
มันมีไปต่ำ
มีดเมื่อกี้เอาไปไว้ไส มีดบางบ่หั้น
ปุ่นตั้งไปไว้โอ้แม่มึง
ปลาเค็งกับไงซ้ำหนึ่งไง
คือเรื่องดาวมาตัวนี้
เครื่องดัก
แต่ว่ามันส่วนขามันอยู่ในอยู่
ลุกขึ้นสกายร่าง
เอาแค่บาน
บางเดือนก่อนคือบ่ใหญ่ปานนี้บางเดือนนี่บ่นี่
เขาก็ตกเลย ก็ได้ออกออกบัวซางก็ได้บอกเอาตัวนั้นว่า
ไปว่าเหนื่อยเขาบ่อยู่นี่บ่บ้าบ่บ้าอยู่ให้ก็บ่คอเว้ย
แต่ไปกินเนี่ย
โอ้ยไงไว้เราขนาด2 เดือนไงขนาด
ขันเขาแค่วันบ่หลายมือจะกินเหยื่อตื่น
นี่หน้าตั้งแต่ปลาหน่อยมาลงมันหลายตัว กินแต่ปลาหน่อยมันเนี่ยตะกี้มัน ที่มันได้อยู่ไรกับตัวใหญ่มีตัวจำตามมากินเนาะ
แต่เขาเลี้ยงใส่กันเป็นยังไงวะ
มันเป็นหยังแต่ว่า
ปลาดุกกับปลาอะไรปลาหมอ
บ่เป็นหยัง
มันหยังแต่ว่าหนัง
แต่ว่า
แกงสายบัวจ้ะพี่น้อง สายบัวไปเก็บมาเมื่อเช้านี่จ้ะ แกงสายบัวสู่พี่น้องกินนะจ้ามากินข้าวเช้านำกันนะจ้าพี่น้อง แกงสายบัวจ้า
อยากโพสอะไรนะ
พริกแกงใส่นะจ้าแกงแบบลาวๆเฮาเนาะจ้ะ
ไปทางไปเดี๋ยวตรงคุณ
แกงลาวๆอีสานเฮานี่ล่ะแกงใส่ปลาร้า แกงใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านัวๆโอ้ยหอมพี่น้อง ปลาร้ากลมกล่อม น้ำแกงเข้มข้น น้ำเดือดใส่ปลาลงจ้ะ ปลาหมอไข่ๆจ้ะ ปลาเข็งใหญ่ ใส่ลงไปจ้าน้ำเดือดก็ใส่ปลานะจ้า วันนี้แกงหนึ่งตัวก็พอแล้ว อุ้ยเครื่องแกงเข้มข้นจ้ะน้ำฟดโอะวะ ปรุงรสด้วยแป้งนัวนะจ๊ะผงนัวนะจ๊ะพี่น้องใส่ลงไปรัวๆนะจ๊ะ แซ่บจ้ะ แซ่บอย่าบอกใครใส่น้ำปลานิดหน่อย นัวจ้า ใส่บักขามหน่อยแล้วจ้านี่บักขามสด ขามดิบ ใส่ไป นิดหน่อยจัดไป ใส่หลายอย่างมันสมแห้งจ้ะ ใส่บัวตามลงไป ใส่บัวตามลงไป ใส่บัวตามลงไป
กินปลาเข็งใหญ่นำเด้อจ้ะ
ใส่บัวตามลงไปเสร็จแล้วปิดฝานะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนนะจ๊ะให้สายบัวสุกนะคะโอ๊ย บอกไทยกระแดะนะจ๊ะพี่น้องจะด่าข่อยเด้อ
สิเข็งใหญ่
รอให้น้ำเดือดรอให้สายบัวสุก โอ้ ผดอัวอัวอัวแล้วพี่น้องท่านผู้ชมจ้ะ ชิมค่ะ ชิมดูก่อนนะคะมันแซ่บบอ อุ้ยกำลังพอดีแล้วพี่น้อง ขาดเปรี้ยวนิดหน่อยค่ะเติมมะขามไปอีกเราจะใช้มะขามสดนะจ๊ะ ใส่ลงไป ถึงความหอมมันก็สิเปื่อยความเปรี้ยวมันก็สิออกมาจ้ะพี่น้องมะขามสด แซ่บอีกอย่างค่ะ ใส่มะขามเปรี้ยวลงไป ต้นหอมกับใบแมงลัก ใส่ต้นหอมกับผักอีตูจ้ะแกงลาวเฮาเนาะ อุ้ยน่ากินแห้งพี่น้องจ้า ฟดค่ะ จ้า แล้วละจ้ะพี่น้องนี่ แกงส้มเลยซิมพี่น้องมึงนะจ๊ะ อร่อยค่ะ แกงส้มสายบัวแกงลาวๆจ้ะ พี่น้องจะได้มากก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะเด้อกดติดตามได้หลายเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจเหมยๆกระเทยบ้านนอกนะจ๊ะจะได้เฮ็ดคลิปใหม่มาให้พี่น้องเบิ่งดูๆนะจ๊ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้แล้วพี่น้องลาไปก่อนนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ